ครับผมพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับมามาหยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันจาก Singer นะครับรุ่นนี้นะครับ วิธีการหยอดน้ำมันนะครับเราก็จะหยอดตรงชุดเสาเข็มนะครับตรงด้านข้างนะครับสามารถเปิดฝาได้นะครับจะมีฝาด้านข้างอยู่นะครับฝาครอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับฝาครอบแบบนี้เราก็เปิดหมุนน็อตตรงนี้นะครับหมุนน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาเราก็จะเห็นข้อต่อนะครับ ข้อต่อที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเราก็สามารถหยอดตามข้อต่อได้เลยนะครับจุดละหยดสองหยดนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีตัวเปิดฝาน็อตตรงนี้นะครับ น็อตพอหลวมๆนะครับคลายพอหลวมๆแล้วก็ ดันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาหยอดนะครับ ตามข้อต่อนะครับตามข้อต่อต่างๆที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ตามข้อต่อตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็จระบีใส่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็จะมีฟันเฟืองอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราก็ใส่จระบีหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็ตัวลูกเต๋านี่นะครับอย่าลืมใส่น้ำมันด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่จระบีนิดนึงก็ได้ครับป้ายป้ายได้ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ปิดฝานะครับ หรือว่าถ้าเรานะครับไม่เปิดฝาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันก็บางทีมันอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับก็เปิดฝาได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เปิดนะครับเราก็จะหยอดน้ำมันตรงจุดด้านบนนะครับจุดด้านบนตามที่มีรูนี่ครับเราก็หยอดไปได้เลยนะครับจุดละหยดสองหยดนะครับทุกวันนะครับผม นะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับด้านล่างตัวเครื่องนะครับเราก็จะหยอดเหมือนกันนะครับผม ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ พอหงายขึ้นมาเห็นไหมครับเราก็จะเห็นชุดด้านล่างนะครับข้อต่อต่างๆที่อยู่ด้านล่างนะครับผม เราก็จะหยอดตามข้อต่อต่างๆเลยนะครับข้อต่อก็จะมีตัวนี้นะครับตรงข้อต่อตรงนี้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 นะครับตามข้อต่อต่างๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้สามารถเย็บหนาได้นะครับจากรุ่นนี้สามารถเย็บหนาเย็บกางเกงยีนนะครับเย็บเครื่องแบบได้นะครับรุ่นนี้นะครับแทรกตัวหนอนได้ดีเลยเพราะว่า ชุดเฟืองของเขาตรงนี้เห็นไหมครับตรงเฟืองตรงนี้เป็นเฟืองเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ เฟืองชุดนี้เป็นเฟืองเหล็กนะครับไม่รูดนะครับไม่รูดง่ายไม่แตกง่ายไม่หักง่ายนะครับรุ่นนี้นะครับ ถึงซื้อครั้งเดียวนะครับใช้ได้ถึงเป็นร้อยปีเลยนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ดีจริงๆครับผมแทรกเครื่องหมายนี่หนาๆนี่สบายมากเลยครับวีเข็มนี่สวยงามมากนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับป้ายจระบีตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ป้ายจระบีนะครับผม ก็อย่าลืมใส่จระบีแล้วก็ใส่เข้าไปก็เอา เยอะเลยก็ได้ครับตรงนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาครอบนะครับผม เพราะว่าชุดฟันเฟืองตรงนี้เขาอยู่ได้ด้วยเจลบีนะครับอย่า อย่าให้ แห้งนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ใส่ใส่ป้ายป้ายเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเขี่ยของเขาเองนะครับ ครับป้ายไปเลยนะครับป้ายไปเยอะๆเลยนะครับ เป็นก้อนเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ บางทีนะครับพอเราใช้ไปนานๆใช่ไหมครับจระบีตัวเนี้ย ประมาณสักสิบปียี่สิบปีเขาก็จะแข็งตัวนะครับแข็งตัวเราก็มาเปิดดูนะครับแต่จระบีนี่ไม่ต้องใส่บ่อยนะครับก็ประมาณสิบปียี่สิบปีก็ครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับ เพราะว่าจระบีเขาไม่ได้ไปไหนนะครับเขาก็จะอยู่ในนี้ครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาปิดฝานะครับ เขาก็จะมีฝาปิดอยู่แบบนี้นะครับบางทีเราไม่รู้นะครับว่ามีฝาปิดอยู่นะครับนี่นะครับฝาปิดแบบนี้นะครับเราก็จะมีน็อตนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าของ ใครนะครับเย็บทุกวันนะครับของท่านไหนเย็บทุกวันนะครับอย่าลืมหยดน้ำมันนะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้จักรของเรานะครับไม่หนืดนะครับไม่หนืดแล้วก็ ไม่มีปัญหานะครับเวลาเย็บฝีเข็มก็ออกมาสวยนะครับจากถ้าเขาลื่นด้วยน้ำมันนะครับเขาก็จะไม่มีอะไรเสียหายนะครับแต่ว่าถ้าเขาขาดน้ำมันนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับมันก็จะมีการสึกหรอนะครับการกัด ของตัวเหล็กนะครับ มันก็จะทำให้ จากเราอะใช้งานไปแล้วก็ได้ก็จะไม่สวย บางทีก็เป็นหัวงอกติดติดขัดขัดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ จะมีน็อตแบบนี้นะครับที่ผมหมุนนี่นะครับ ก็ถอดถอดแล้วก็จะมีใส่จระบีด้านในนะครับผมจะลืมนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันตามข้อต่อต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ตรงนี้นะครับ ตรงกระเช้าหรือว่าวงเดือนตรงนี้หยอดไปสักหยดหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับเปิดฝาตรงนี้นะครับเราก็จะเปิดฝาตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็หยอดเข้าไปตรงช่องนี้นะครับสักหยดสองหยดก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม แล้วทีนี้เรามาลองเย็บดูนะครับว่า ฝีเข็มเป็นยังไงนะครับอันนี้ลูกค้าเขา เอามาเช็คนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ก็มาเช็คสภาพเครื่องก็เจอตัวชุดนี้เสียนะครับเราก็เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ในนี้เราจะมาลองเล่นนะครับลายนะครับว่ารุ่นนี้จะเล่นลายได้ไหมนะครับ ส่วนแป้นลายนะครับ Singer เขาจะแถมไม่ให้อยู่แล้วนะครับในตัวเครื่องนะครับผม ก็จะมีแผ่นลายแผ่นดำๆครับที่เขาแถมไปให้จะมีหลายสิบลายเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเปลี่ยนลายเปลี่ยนแป้นลายตรงไหนนะครับ จะมีจุดไปเปลี่ยนแป้นลายนะครับ จุดเปลี่ยนแป้นลายนะครับ ให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมเย็บแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมซิกแซกได้เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเล่นลายนะครับ เล่นลายต่างๆก็สามารถทำได้นะครับก็คือ ตัวชุดแป้นลาย แบบนึงนะครับ ได้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชุดแป้นลายนะครับชุดแป้นลายอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่จุดนี้นะครับผม นี่นะครับเราก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นนะครับตัวหลักเข็มซ้ายขวาตรงนี้นะครับเราก็เปิดขึ้นเห็นไหมครับเราจะเห็นชุดแป้นลายอยู่นะครับ ส่วนแป้นลายที่เราจะเอามาเล่นนะครับก็จะเป็นแผ่นหน้าตาดำๆแบบนั้นเลยนะครับหรือว่า ลายต่างๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับนี่คือแผ่นลายหรือแป้นลายนะครับผม นี่ครับแล้วก็หมุนหมุนน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ดึง ชุดลายตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราจะเล่นลายอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ใส่เข้าไปวิธีใส่นะครับใส่เข้าไปถูกแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีร่องบังคับอยู่นะครับใส่ให้มันตรงหมุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกน็อตแค่พอตึงมือนะครับ แล้วเราก็ปรับในตัวนี้ให้ถี่นิดนึงนะครับเพื่อที่จะเห็นลายได้ชัดนะครับแล้วก็ตัวส่วนตัวนี้นะครับเราก็เปิดกว้างเลยนะครับ ถี่นิดนึงครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการเล่นลายต่างๆวิธีการปรับ วิธีการหยอดน้ำมันนะครับ ของจักร Singer นะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะเย็บได้ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ลายก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อย่างที่เราใส่แป้นลายเข้าไปนะครับเราอยากได้ลายอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเล่นสีนะครับถ้าเราเปลี่ยนสีได้นะครับกับผ้านะครับมันก็จะสวยกว่านี้นะครับผม นี่ครับเราก็เปิดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะเอาลายอะไรเราก็เปลี่ยนแผ่นหรือว่าเปลี่ยนเพจ ลายได้เลยนะครับ สมัยก่อน Singer เขาทำลายมานี่ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเยอะเหมือนกันนะครับแป้นลายของเขานะครับ ลายแน่นนิดนึง นี่นะครับลายนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ สามารถเล่นลายได้หลายลายเลยนะครับสามารถเปลี่ยนลายนะครับเราอยากได้ลายอะไรเราก็เปลี่ยนเอาเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิธีการหยอดน้ำมันนะครับวิธีการปรับลายนะครับวิธีการเล่นลายต่างๆนะครับหรือว่าจะเย็บตรงเราก็ปรับโหมดมาตรงเย็บตรงแบบนี้นะครับดันมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็โยกลงนะครับเข็มเราจะทีห่างแค่ไหนเราก็ปรับเอาเลยนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหลักเข็มนะครับ เวลาย้ำก็ถอยขึ้นแบบนี้นะครับยกขึ้นแล้วก็ดันลงนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคนะครับสำหรับบ้านไหนนะครับถ้ามีจักรนะครับรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้งานนานนะครับ เกิดอาการจักรหนืดจักรไม่หมุนจักรไม่วิ่งนะครับสามารถเอามาล้างเครื่องได้นะครับผม ราคาล้างเครื่องก็ไม่แพงนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับผมสามารถทำได้นะครับผมลองเอามาตรวจสอบดูหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้สอบถามนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมรับซ่อมจักรนะครับสอนซ่อมจักรเย็บผ้านะครับเบื้องต้นนะครับ ถ้าของใครมีและลักษณะอาการเป็นแบบนี้จักรหนืดนะครับลองฉีดโซเน็กนะครับฉีดโซเน็กแล้วก็ลองหยอดน้ำมันใส่จระบีดูนะครับเผื่อแก้ไขได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ